ส่องเลขเด็ดตะเคียนยักษ์แม่ย่าตะเคียนทองคอหวยยิ้มเห็น2ตัวชัดแจ่ม สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังจากชาวบ้านนะคะที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ช่วยกันอัญเชิญแม่ย่าตะเคียนทองนะคะเป็นต้นตะเคียนขนาดยักษ์นะคะ ขึ้นมาไว้ที่วัดวังใหญ่นะคะปรากฏว่ามีชาวบ้าน มาขอโชคขอลาภแล้วก็ได้เลขเด็ด ถูกหวยรวยเบอร์กันเยอะแยะมากมายนะคะ ว่ากันว่าแม่ย่าตะเคียนต้นนี้นะคะมีขนาดสมบูรณ์มากนะคะ ลำต้นใหญ่นะคะ และก็สมบูรณ์ อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนะคะลำต้นใหญ่มากนะคะ โดยมีอายุกว่า700ปีนะคะขนาดลำต้นเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ 1.7 ถึง 2 เมตรเลยนะคะ ใหญ่มหึมาจริงๆนะคะขนาดความยาว48เมตรนะคะน้ำหนักนะคะ105ตันเลยนะคะซึ่งทางคณะกรรมการวัดวังใหญ่นะคะได้จัดพื้นที่ด้านหลังวัดวังใหญ่นะคะ ให้เฉพาะแม่ตะเคียนทองต้นนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเพื่อให้ชาวบ้านนะคะคนชอบตัวเลขมาขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ ชาวบ้านรายหนึ่งนะคะเปิดเผยว่าทราบข่าวว่าแม่ตะเคียนมักจะให้โชคผู้ที่มาสัมผัสกับแม่ตะเคียนทองนะคะ หลังจากออกพรรษาแล้วแม่ย่าก็จะให้โชคให้ลาภนะคะ กับคนที่มาขอโชคขอลาภนะคะสังเกตได้จากผ้า สีสันต่างๆนะคะผ้าเจ็ดสีนะคะมาผูกที่ลำต้นแม่ย่าตะเคียนทองขนาดยักษ์นี้นะคะ บางคนได้โชคไปแล้วก็นำชุดไทย สีสดใสนะคะมาถวายนะคะ วันนี้นะคะ เขาบอกว่าเขามีโอกาสได้มาที่วัดวังใหญ่เลยมาขอโชคขอลาภแม่ย่าตะเคียนทองนะคะ หลังจากนำแป้งมาลูบบริเวณลำต้นนะคะของแม่ย่าตะเคียนทองขนาดยักษ์นี้นะคะเขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเลขนี้เลยนะคะ เลข73นะคะ ก็จะจำไว้แล้วก็ไปเดินดู ตามแผงลอตเตอรี่ภายในวัดนะคะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะคะนี่เลยนะคะ ขนาดใหญ่จริงๆนะคะปลาขนาดมหึมามากเลยนะคะดูดิ ขนาด คนนี้ตัวเล็กนิดเดียวเลยนะคะเพราะว่าลำต้นสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ นี่เลยนะคะถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะที่ วัดวังใหญ่นะคะอยู่ที่บ้านวังใหญ่หมู่ที่12ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะสวัสดีค่ะ